กำจัดสารพิษแล้วก็สิ่งตกค้างทำให้ลูกค้าเริ่มสนใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองจริงๆก่อนที่จะเริ่ม ดูแลเรื่องทรงผมต่อไป จริงๆด้วยคอนเซปต์ของแบรนด์ของ Davines อยู่แล้วที่เน้นในการดูแลสุขภาพจริงๆไม่ใช่แค่ เป็นแค่ทำให้รู้สึกดีแค่ตอนใช้นะครับ แต่ว่ากับกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตบางทีจะเน้นแบบความรู้สึกช่วงแรกซึ่งความรู้สึกนุ่มลื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันเกิดการสะสม ทำให้เกิดการแพ้ระคายเคือง ซึ่งสังเกตว่าหลายๆคนบางทีใช้แชมพูตัวนี้แล้วทำไมถึงเป็นสิวตั้งแต่ครั้งแรกครับผมอันเนี้ยก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นครับผมผลก็คือเหมือนแชมพูเราสระเนาะมันก็จะโดนหนังศีรษะโดนผิวหน้าหรือบางทีเหงื่อออกมันก็ไหลลงมาใส่เรา ดังนั้น เรื่องการแพ้หรือว่าอะไรเงี้ยบางทีให้ลองมองย้อนไปว่าเราเปลี่ยนแชมพูไหม ครับผมซึ่งก็ไม่ใช่แชมพูทุกตัวที่มีปัญหา ครับผม อย่างทางร้านก็จะมีการพูดถึงตัวซิลิโคนบ่อยๆเป็นตัวที่ทำให้มีปัญหาทางด้านสุขภาพหนังศีรษะลูกค้า คือบางคนก็เป็นสิวคันหรือผมร่วง ถ้าเกิดแพ้มากๆนะครับแต่สำหรับว่าบางคนที่ไม่ได้มีอาการแพ้ที่หนังศีรษะแต่ว่ามันเกิดการสะสมที่เส้นผมผมก็จะเหนียวรีบแบน มีน้ำหนักเยอะมากซึ่งผมแบบนี้ดัดไม่ขึ้น หลายคนน่าจะเคยได้ยินว่าปัญหาผมดัดไม่ขึ้นเนี่ยไม่ว่าดัดร้านไหนก็ดัดไม่ขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากตรงนี้คือในเรื่องน้ำหนักเส้นผมที่เกิดจากซิลิโคนจริงๆแล้วซิลิโคนเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดยากเพราะว่ามันมีหลายเกรด แล้วก็ส่วนประกอบแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเราดูเป็น มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับซึ่ง เริ่มแรกสุดเลยซิลิโคนก็ไม่ควรมีเยอะมาก ในแชมพูไม่ควรมีเป็นอันดับต้นๆซึ่งการที่มีเป็นอันดับต้นเนี่ยหมายความว่ามันเยอะมาก ครับผมดังนั้นผมมันจะลื่นมากตั้งแต่การสระแต่ว่าการสะสมมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ครับผมแต่ว่าในเคสที่ลูกค้ามีการสะสมมาแล้ว แล้วผม เริ่มสังเกตเห็นผลเสียแล้วก็จะแนะนำให้ทำดีท็อกซ์ ครับผมดีท็อกซ์ที่เส้นผมเพื่อล้างสิ่งตกค้างออกซึ่งก็ช่วยได้
ค่ะนี่ก็เป็นสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับช่วงหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ special ดาราใช่ไหมเราจะมีธุรกิ่จดาราของใครมาฝากกันนั้นเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ใช
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่านตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Special ดาราค่ะแน่นอนว่าวันนี้เราก็มีเรื่องราวของธุรกิจดารามาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วเนาะแต่วันนี้จะเป็นถึงคิวของใครคะแนทคะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว เป็นหนุ่มหล่อ นักซิ่งหน้าตี๋
หล่อทุกคนเลยที่เราเอามานะ
<laughs> ก็เป็นดาราขึ้นชื่อว่าเป็นดาราก็ต้องหล่ออยู่แล้วใช่ไหม
ที่มาวันนี้ก็หล่อทุกคน ใช่ไหมแล้วแต่ว่าใครจะแบบ
อ่า
double หล่อ
ใช่แต่คนนี้เรียกว่าเป็น
คูณสองคูณสามก็ไปเนาะ
สเปคเลยหน้าตี๋ตี๋
ไอ้ยะ
อืมปกติเราจะเคยเห็นผู้ชายขายน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเคยได้ยินปะ
ฮะ ใช่ปะ
อ๋อจริงๆเฮ้ยผู้ชายขายน้ำคือหมายถึงว่า
เน็ตเคยไปซื้อเหรอ
เคยไปเห็นคือเขาขายน้ำจริงๆ <laughs> คือเขาขายน้ำปั่นน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เคยเห็น
แต่วันนี้
เออมันชื่อร้านแต่วันนี้เป็นผู้ชายขายเครื่องสำอาง
เราจะไม่ทำลายเพื่อนนะคะคุณผู้ชมรอฟังรอฟัง
ค่ะแต่วันนี้เป็นผู้ชายขายเครื่องสำอางก็คือคุณไผ่พาทิตย์นั่นเองได้เปิดร้านเครื่องสำอางชื่อว่าคามาดที่เราเคยได้ยินอยู่แล้วนะต้องเคยใช้แหละ
อืม อื ม เห็นช็อปทั่วไปเลย
อืมใช่ช็อปเยอะมาก
เยอะแยะมาก
ทั้ง ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีนะแถวมหาลัยเรายังมีเลยี
BTS ก็ม เออ
อืมนะคะก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะสำหรับหนุ่มหน้าตี๋คุณไผ่พาทิตย์ที่เป็นนักแสดงช่อง7
ใช่ค่ะง่ายมากๆอืม
อยู่แล้ว นะคะทีนี้นอกจากจะทุ่มเวลาให้กับการแสดงแล้วก็การแข่งขันรถแล้วเนี่ยก็หันเอามาดีหันดีเอามาเอาดีโอ๊ย
ค่ะ หันมาเอาดีทางด้านนี้
หันไม่เคยพูดผิดขนาดนี้เลยนะ
หันเอามาดีหันมาเอาดี
หันดี
หันมาเอาดีทางด้านนี้
หัน หันมาเอาดีทางด้านนี
ปกติจะเป็นน้ำแล้วที่ชอบแบบลิ้นพันพูดมั่วๆไปมาไปมาแต่วันนี้น้องแนทเป็นนะคะ
้ เออนะคะก็คือเป็นธุรกิจความงามปกติผู้หญิงจะเป็นคนทำมากกว่าเนาะไม่ค่อยเห็นผู้ชายทำ
<laughs> ค่ะ อืม ใช่
ทีนี้เขาได้เปิดธุรกิจชื่อว่าร้านคาหมานั่นเองนะคะก็เป็นสินค้าเครื่องสำอางที่นำเข้าจากทั่วโลกเลยอยู่ที่สยามสแควร์ซอย11นะคะคือเปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นะ
เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสำอางก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันมีทั้ง
ใช่เพราะว่า
โฟมล้างหน้า
สาวๆเนี่ยก็ต้องแบบว่า ชอบอยู่แล้วกับเรื่องเครื่องสำอางใช่และแบรนด์นี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบไม่แพงมากอืมก็หาซื้อกันได้ทั่วไปไง
แบรนด์เนี่ย ใช่ ใช่ ที่เซเว่นบางตัวยังมีเลยแบบเล็กๆใช่เป็นเซรั่มใช่ไหม่
มีขายใช ใช่
แต่สำหรับแนทชอบใช้ไอ้ในครีมที่ทาตัว
โลชั่น
หอมดี
นะ
นะคะก็คือสำหรับสาวๆที่คุณชื่อคามาดเนี่ยอย่างที่ว่าไปแล้วนะคะเป็นร้านที่ import เครื่องสำอางมาจากหลากหลายชนิดจากทั่วมุมโลกตะวันออก นะคะตรงกับคอนเซปต์ที่ว่าโลกแห่งความงามไม่เคยหยุดหมุนนะคะก็คือที่ร้านคามาดของหนุ่มไผ่พาทิตเนี่ยก็จะมี item ใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา
อืม
ก็จะมีสินค้ามากกว่า30แบรนด์นะคะกับ สินค้ากว่า 2,000 ชิ้นให้เลือกเลยทีเดียว
โอ้โหเยอะมากๆเลย
คือคามาดอะเคยเห็นถ้าช็อปใหญ่สยามมาเลือกไม่ถูกอยู่แล้วเยอะจริงๆค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นมาร์กหน้าเอยบำรุงใต้ตาเอย
อ่า
เรียกว่ารอบปากก็บำรุงอย่างหนึ่งเออครอบคลุมจักรวาลเลย
ครอบคลุมจักรวาลอะทั้งตัว อ่านะ
อย่างหน้านี่ก็มีเป็นแบบสิบสิบตัวแบบเป็นร้อยเลยล่ะที่เขาใช้บำรุงกันเนาะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับราคาก็อยู่ในระดับที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะ
อืม
เบาๆไปจนถึงสูงมันแล้วแต่ชนิดแล้วก็แล้วแต่ปริ่มาณว่า
เบาๆไปจนถึงสูง ใช ค่ะ
ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม
นั่นเองสำหรับให้เลือกได้ตามใจชอบเลยสำหรับว่าใครที่อยากจะช็อปเครื่องสำอางอยากจะแบบว่าหน้าใสแบบหนุ่มไผ่พาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองแวะมาดูไปได้ที่ร้านคามาสยามสแควร์ซอย 11
อืม ใช่แต่แป้งเขาก็เลิศนะแป้งคามาดเนี่ยก็เลิศนะอืมแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยและถ้าเกิดยิ่งใครเป็นสมาชิกเนี่ยก็ได้ข่าวว่าจะมีบัตรส่วนลดอีกด้วยอืม
อืม ใช่ ถูกไปอีก สำหรับใครที่แบบว่าไปเดินสยามเล่นๆลองแวะไปดูได้ถ้าเกิดใครดวงดีก็อาจจะเจอหนุ่มไผ่ก็ได้นะ
เออ ใช่แต่ผู้ชายขายเครื่องสำอางเมื่อก่อนนะสำหรับเมื่อก่อนอาจจะดูแปลกแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นธุรกิจเพราะว่าเขาไม่ได้ไปแบบว่าใช้เครื่องสำอางอย่างนั้นจริงๆไม่ได้แบบไปนั่งปัดแก้มจริงๆเขาก็แบบว่าแค่ขายเป็นธุรกิจเฉย
ค่ะ เป็นเรื่องปกติ ใช่ ผู้ชายก็สำอางมากขึ้นแล้วนะ ก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจความสวยความงามมาแรงใครๆก็อยากสวยเทรนด์สไตล์เกาหลี
ใช่เพราะว่าสาวๆ เดี๋ยวนี้ชอบหันมาดูแลตัวเองอยากสวยกันทั้งนั้นเนาะ
อืม ใช
ก็
่
ธุรกิจนี้แหละเขาก็คงคิดว่าเออน่าจะรุ่งอย่างแน่นอน
ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าเกิดว่าจะเป็นผู้ชายขายเครื่องสำอาง
อืม
อืม
บางทีอาจจะเป็นเพราะนี่แหละแนวทางที่เขาคิดว่าเออมันจะรุ่งไม่ใช่แบบแนวทางที่เขาแบบ จะชอบแบบว่านะ
ใช่เขาก็อาจจะแอบ เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลเป็นคนดูแลตัวเอง
เป็นผู้ชายที่สำอางดูแลตัวเองมากกว่าประมาณนั้นอืม
อ่ มากกว่า เลยที่เลือกที่จะมาทำเครื่องสำอางแต่อย่างคามาดอะก็เคยเห็นอยู่แล้วเมื่อก่อนฮิตมากจำได้ก็คือเมื่อ
ใช่
มันก็แบรนด์นี้มันก็มีมานานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมาบูมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ในบ้านเราเออ
แต่แถวแถวแถวลาดพร้าวเนี่ยก็มีเยอะนะ
ผลิตภัณฑ์ก็ดีเลยทีเดียว อืม
ในลาดพร้าวในตรงซอยแถวลาดพร้าวเนี่ยเคยเห็นเคยเห็นร้านเออ
เยอะใช่ไหม ชอบ
แต่ถ้าเกิดใครไปแถวสยามก็แวะไปร้านของลุงไผ่ได้เนาะอืม
ชอบไอ้นั่นแหละมาสก์ทองคำ
ใต้ตาใช่ปะ
ไม่อันนี้มันจะเป็นผง
อ๋อแต่น้ำใสน้ำใส
24K อ่ะ
<laughs> น้ำใช้มาร์กใต้ตาที่มันเป็นทองคำอ่ะอืมดีดีเพราะน้ำเป็นคนใต้ตาคล้ำไงเป็นภูมิแพ้ด้วย
ดีเหรอ เอออันนี้เขาให้เอาไปเป็นผงสีทองผสมกับโยเกิร์ตแล้วก็มาพอกหน้าเออเลิศอยู่แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่หมดเลย
เออก็เลยต้องดูแล เลิศใช่ไหม เออก็ต้องก็ใช้เรื่อย
อืมถ้าเยอะด้วยนะ ที่เนี่ยปริมาณมันจะมีแชมพูหรืออะไรที่เป็นขวดสีส้มๆปะ
ๆแล้วราคาไม่แพงจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะเออราคาคือสามารถซื้อได้อ่ะ
ไม่แพงจริงๆอยู่ในระดับราคานักเรียนนักศึกษาเออแบรนด์ยุโรปอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแพงนิดนึงเนาะแต่อันนี้ก็ดีด้วยเหมาะสมกับวัยด้วยแล้วก็มีหลากหลายประเภท
อืมใช่ อืม แล้วแต่แบรนด์ที่เราจะซื้อด้วยไงอืม
อืมมีหลากหลายประเภทให้เลือก
ก็ดูตามงบประมาณของเรากันไปนะ
อย่าง ขนาดเซเว่นยังมีขายเลยเห็นปะ
ใช่ใช่เซเว่นยังมีขายเยอะแยะเลย
ที่เป็นเหมือน เป็นซองๆเล็กๆอ่ะที่เป็น
20 บาท25 บาทก็ม
ช่วยปรับสภาพผิวีอ่ะเออให้ผิวใสขึ้นอืม
เออใช่ในเซเว่น มีเป็นเซรั่มนะจากปลาทะลงทะเลน้ำลึกอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะแยะเลยก็ลองเลือกซื้อกันดูเนาะ
เออ ก็ต้องอยู่ที่เราอะเลือกว่าแบบอันไหนเหมาะกับสภาพหน้าเราอะไรเงี้ยแต่บางคนใช้ก็อาจจะแพ้ก็ได้
อืม แต่สำหรับคนที่แพ้หน้าแพ้ง่ายก็ต้องดูนิดนึงเนาะไม่ใช่แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อไปเออเดี๋ยวใช้ไม่ได้ก็
ค่ะ อืม
อาจจะเปลืองตังค์ไปด้วยแบบเสียดายของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ด้วยอะไรด้วยเนาะก็ต้องดูนิดนึงเออ
อืม แต่ปกติคุณไผ่พาทิตเขาเป็นนักแข่งรถอยู่แล้วนะ
อืมเขาก็ยิ่งตัวต้องดูแลตัวเองนะแต่เขาขนาด
เออทำไม เออแต่ทำไมเขาไม่ดำเลยอะเขาผิวเขาไม่ขาว
เขาแข่งรถมันก็ต้องอยู่กลางแดดเนาะกลางแจ้งอยู่แล้วเนาะที่จริงมันก็ต้องดำบ้างอะไรบ้าง
ใช่ อืม ใช่
แต่เขาเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองแบบอย่างดีอ่ะเออ
ผิวเขายังใสอยู่ อืม
เขาถึงจะแบบใสแล้วก็หล่อกิ้งอย่างนี้
เรียกว่าก็ผิวเขาดีอ่ะอืมเคยเห็นแอบเคยเห็นอยู่หุ่นดีด้วย
จริงๆคือผิวดีอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องควบคู่มากับการดูแล เขาก็คงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ร้านเขาอยู่แล้วแหละเออ่เป็นพวกครีมเป็นพวกอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช แต่สาขาที่สยามเคยเห็นอยู่ว่าก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ทีเดียว
กันดงกันแดด อืมแต่ที่แนทเคยเห็นเนี่ยเป็น
อืม
<coughs> โซนไหนอะไรยังไงคะ
อ๋อแต่นั้นเห็นน่าจะเป็นโซนแถบข้างหน้านะแต่มันก็มีหลายสาขาแต่ของคุณไผ่จะอยู่ซอย11
อืม อ๋อซอย11เออนะใครก็ไปก็ไปอุดหนุนร้านของหนุ่มไผ่กันได้เนาะเออ
อืม อืม เรียกได้ว่าเป็น
น่ารักกับ ผู้ชายขายเครื่องสำอางน่ารักมากเป็น
อืม
บ่งบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองได้อย่างดีเลยทีเดียวไม่งั้นคงไม่มาเลือกที่จะขายเครื่องสำอาง
นะ อ่า ค่ะแต่สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะแนทแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะนั่นก็คือ
ค่ะ
B1 นั่นเองที่ช่วยให้คุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ TVD ค่ะวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ